คณิตศาสตร์ป.3 สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนเรื่อง โจทย์ปัญหาความยาวกันนะคะ วิธีการแก้โจทย์ปัญหา ควรวิเคราะห์โจทย์ดังนี้นะคะ 1. ทำความเข้าใจโจทย์ 1.1 โจทย์กำหนดอะไร 1.2 โจทย์ถามอะไร ขั้นที่ 2 วางแผน ขั้นที่ 3 ลงมือทำ ขั้นที่ 4 ตรวจสอบ มาดูตัวอย่างที่ 1 หน่อยซื้อผ้าตัดเสื้อ2ชิ้น ผ้าชิ้นแรกยาว2เมตร50เซนติเมตร ผ้าชิ้นที่2ยาว1เมตร25เซนติเมตร ส่วนนี้เป็นส่วนที่โจทย์กำหนดค่ะ รวมผ้าทั้งสองชิ้นยาวเท่าไร ส่วนนี้เป็นส่วนที่โจทย์ถามค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีทำนะคะ เขียนเมตร เซนติเมตร บรรทัดแรก บรรทัดที่2หน่อยซื้อผ้าชิ้นแรกยาว2เมตร50เซนติเมตร บรรทัดที่3ผ้าชิ้นที่2ยาว1เมตร25เซนติเมตร บรรทัดที่4รวมผ้าทั้งสองชิ้นยาว3เมตร75เซนติเมตร ซึ่งมาจากการรวมผ้าทั้งสองชิ้น โดยการบวกที่หลักหน่วยก่อน0บวก5เท่ากับ5นั้นมารวมที่หลัก10 5บวก2เท่ากับ7แล้วมาบวกกันที่หลักร้อย2บวก1เท่ากับ3รวมผ้าทั้งสองชิ้นยาว3เมตร75เซนติเมตร ตัวอย่างต่อไปเป็นตัวอย่างที่มีการทด ริบบิ้นสีขาวยาว1เมตร75เซนติเมตร ริบบิ้นสีแดงยาว1เมตร50เซนติเมตร รวมริบบิ้นทั้งสองเส้นยาวเท่าไร วิธีการทำก็เป็นลักษณะเดียวกันคือหน่วยที่โจทย์ให้มี2หน่วย คือเมตรและเซนติเมตร บรรทัดที่2ริบบิ้นสีขาวยาว1เมตร75เซนติเมตร บรรทัดที่3ริบบิ้นสีแดงยาว1เมตร 50 เซนติเมตร บรรทัดที่ 4 รวมริบบิ้นทั้งสองเส้นยาว 3 เมตร 25 เซนติเมตร ซึ่งมาจากการรวมริบบิ้นทั้งสองเส้น โดยการบวก 5 บวก 0 เท่ากับ 5 7 บวก 5 เท่ากับ 12 ใส่ 2 แล้วทด 1 1 บวก 1 เป็น 2 ทดอีก 1 เป็น 3 ตอบ รวมริบบิ้นทั้งสองเส้นยาว 3 เมตร 25 เซนติเมตร ต่อไปให้นักเรียนแก้โจทย์ปัญหาความยาวด้วยการแสดงวิธีทำมา2ข้อนะคะ
One, two, three, come on!